ถนนทรงวาดถนนสายที่สี่ของเยาวราชเป็นถนนเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าค่ะจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งใหญ่ในเยาวราชในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เดิมทีแล้วถนนทรงวาดเป็นส่วนหนึ่งของย่านสำเพ็งมาก่อนนะคะความเป็นมาของย่านสำเพ็งเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงรัชกาลที่หนึ่งทรงสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นราชธานีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เกิดเหตุเพลิงไหม้ย่านสำเพ็งถึงสองครั้งค่ะ เนื่องจากพื้นที่มีสภาพเป็นตึกแถวไม้ มีการตั้งเรียงกันอย่างหนาแน่น หลังจากเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ดังกล่าว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาถนนสำเพ็งด้วยพระองค์เอง ทอดพระเนตรแผนที่ เห็นว่าชุมชนแถบนี้แออัดมาก ทรงลากถนนด้วยพระหัตถ์ลงบนแผนที่นะคะ ตามแนวตัดของถนนกับแม่น้ำ จึงเป็นที่มาของคำว่าทรงวาดนั่นเองค่ะ และได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมปรับปรุงสำเพ็งด้วยการตัดถนนและจัดระเบียบที่อยู่อาศัยใหม่ เรามาเริ่มต้นกันที่ทางด้านของถนนทรงวาดทางด้านฝั่งท่าน้ำราชวงศ์กันค่ะ บริเวณหัวถนนตรงนี้นะคะ มีอาคารเก่าแก่ที่เป็นสถาปัตยกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวมุสลิม ตั้งอยู่ที่บริเวณหัวมุมถนนพอดี อาคารแห่งนี้เป็นตึกเก่าของกิจการมัสกาตีค่ะ กิจการผ้าเก่าแก่ของชาวอินเดียในประเทศไทย ขายผ้าลายอย่างหรือผ้าพิมพ์ที่เป็นที่นิยมมากในราชสำนักในสมัยนั้นนะคะกลุ่มนี้จะเป็นพ่อค้าที่เรียกกันว่าดาบูดีโบราจากอินเดีย นับถือศาสนาอิสลามกลุ่มชีอะห์จากเมืองสุรัตเป็นตึกเก่าแก่ที่ผสมผสานได้รับอิทธิพลจากประเทศอังกฤษ สถาปัตยกรรมแบบโกธิกทรงกลีบบัว ประดับลวดลายขนมปังขิงนะคะ มีการเพิ่มมุกหน้าเข้าไปเพื่อให้เห็นถึงสถาปัตยกรรมสูงสุดของช่างในสมัยรัชกาลที่ห้า เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนผสมไม้ มีประตูหลอก เดินทางลัดเลาะเข้าซอยมานะคะ ทั้งสองฝั่งก็จะเป็นอาคารพาณิชย์ย่านการค้าค่ะ ที่ยังมีการค้าขายเครื่องเทศที่มีมาตั้งแต่โบราณ ภาชนะเคลือบที่เคยเป็นที่นิยมในอดีตและยังมีใช้มาจนถึงปัจจุบัน ทรงวาดเป็นย่านการค้าที่มีกลุ่มชาวจีนที่อพยพเข้ามา อยู่ติดกับชุมชนชาวจีนขนาดใหญ่อย่างเยาวราช บนถนนเส้นนี้จึงมีความผูกพันกับชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนเป็นอย่างมากค่ะ และด้วยความที่เป็นย่านการค้าริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่คึกคักนะคะ เต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่อพยพเข้ามาอยู่อาศัย ทำมาหากิน ทำให้ถนนเส้นนี้มีการผสมผสานทั้งความเชื่อ อาหารการกิน ตึกรามบ้านช่องต่างๆ ที่ยังคงมีให้เห็นจนถึงทุกวันนี้นะคะ เรายังคงลัดเลาะไปกันต่อนะคะ เราก็จะเจอกับวัฒนธรรมแบบจีน ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนในย่านนี้ นั่นคือศาลเจ้าเหล่าปุนเท่ากง ในสมัยก่อนเล่ากันว่าชาวจีนพ้นทะเลที่เดินทางมาที่นี่ก็มักจะมาลงเรือที่ท่าน้ำศาลเจ้าค่ะ เพราะเชื่อว่าเป็นมงคล เมื่อขึ้นมาแล้วก็จะมาสักการะปุนเถากงนะคะ เทพเจ้าประจำท้องถิ่นที่ดูแลสารทุกข์สุขดิบของคนในย่านนี้นั่นเองค่ะ ศาลเจ้าเล่าปุนเท่ากงนะคะ ในปัจจุบันเป็นศาลใหม่สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ลักษณะของศาลเจ้าเล่าปุนเท่ากง เป็นสถาปัตยกรรมสกุลช่างแต้จิ๋วแบบซี่เตียมกิ่มนะคะ หรือสี่ตำแหน่งทอง ภายในอาคารแบ่งออกเป็นสี่ห้องนั่นเองค่ะ มีองค์เทพตามจุดต่างๆ ตามความเชื่อของชาวจีน โดยผู้ที่มาสักการะศาลเจ้าแห่งนี้มีความเชื่อในเรื่องการทำมาค้าขายและความร่มเย็นเป็นสุขค่ะ อีกหนึ่งวัฒนธรรมของถนนทรงวาดที่ยังคงปรากฏอยู่ในปัจจุบัน นั่นคือมัสยิดหลวงโกชาอิสฮาก หรือมัสยิดวัดเกาะนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในมัสยิดแบบถาวรที่เก่าแก่ที่สุดในเกาะรัตนโกสินทร์ เป็นมัสยิดทรงยุโรปในแบบนีโอคลาสสิกตามสมัยนิยมก่อตั้งโดยหลวงโกชาอิสฮากนะคะ หรือเกิดบินอับดุลลา ข้าราชการตำแหน่งล่ามภาษามาลายูในกรมท่าขวา ทำหน้าที่ติดต่อค้าขายกับประเทศในแถบแหลมมาลายู รวมทั้งเป็นล่ามเจรจาระหว่างคณะทูตและราชสำนักสยาม หลวงโกชาอิสฮากนะคะ ได้ซื้อที่ดินประมาณสองไร่สำหรับสร้างมัสยิดเพื่อให้ชาวมุสลิมที่เดินทางมาติดต่อค้าขายได้มีสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้สะดวกโดยปัจจุบันมัสยิดแห่งนี้นะคะ ได้รับการดูแลโดยตระกูลสมันตรัตน์เชื้อสายของหลวงโกชาอิสฮาก และยังคงใช้ประกอบศาสนกิจจบจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ตามตรอกซอกซอยของทรงวาดยังมีบ้านเรือนที่เป็นบ้านข้าบดีเก่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองที่ยังคงทิ้งร่องรอยประวัติศาสตร์ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ยลความงามกันค่ะ นอกจากมัสยิดและศาลเจ้าแล้วนะคะ ทรงวาดยังมีศาสนสถานของชาวพุทธหลากหลายค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวชมวัดสัมพันธวงศ์หรือวัดเกาะ อีกวัดเก่าแก่ที่ได้รับการปฏิสังขรณ์มาหลายครั้ง จากลักษณะพื้นที่สมัยก่อนนะคะ ซึ่งเคยมีคูคลองล้อมรอบวัดนะคะ โดยคลองยังเชื่อมต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วยนะคะ วัดนี้นะคะก็ตั้งอยู่บนถนนทรงสวัสดิ์เชื่อมระหว่างทรงวาดกับถนนเยาวราช ไม่ปรากฏหลักฐานผู้สร้างวัดอย่างชัดเจน แต่หลายแห่งบอกตรงกันว่าเป็นวัดตั้งแต่สมัยอยุธยาก่อนสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะในสมัยรัชกาลที่หนึ่งสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ช่วงยุคต้นของกรุงรัตนโกสินทร์ประมาณปีพุทธศักราช สองพั พันสามร้อยสามสิบเก้า สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี ต้นราชสกุลมนตรีกุล พระโอรสในสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์หรือเจ้าฟ้าแก้ว รับสนองพระบรมราชโองการ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดใหม่ทั้งพระอาราม ทรงสร้างพระอุโบสถพระวิหารไปจนถึงหอระฆังและกุฏิสงฆ์ รัชกาลที่หนึ่งโปรดเกล้าสถาปนาเป็นพระอารามหลวง พระราชทานนามใหม่ว่าวัดเกาะแก้วลังการาม ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ โปรดเกล้าพระราชทานเปลี่ยนชื่อวัดใหม่เป็นวัดสัมพันธวงศาราม ตามพระนามพระสัมพันธวงศ์เจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี และเปลี่ยนจากมหานิกายเป็นธรรมยุติกนิกาย ศาสนสถานเหล่านี้หลายแห่งมีมาก่อนถนนทรงวาด บางแห่งเกิดขึ้นในช่วงไล่เลี่ยกัน แต่โดยรวมแล้วศาสนสถานเหล่านี้เป็นสิ่งที่สะท้อนเอกลักษณ์สำคัญอีกประการหนึ่งของถนนทรงวาด หรืออาจเป็นลักษณะสำคัญในภาพรวมของสังคมไทยด้วยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องของการอยู่ร่วมกันภายใต้ความหลากหลาย ท่ามกลางสังคมที่ยึดโยงกันผ่านกิจกรรมในเชิงพาณิชย์สะท้อนให้เห็นถึงมิติความเป็นพหุวัฒนธรรมที่มีคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนามาอยู่ร่วมชุมชนแต่กาลนาน